อะไรเนี่ย เรื่องของแกงพะแนง ไม่เกี่ยว ไม่ใช่คะแนงหมูเหรอ <laughs> โอ้พะแนง บ้านเฮาเรียกคะแนงหมู ไหนดู โอ้ไม่มีแต่โหด เรื่องของแกงพะแนงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คืออะไรเกี่ยว สปริงปิงเกียวบ่ คาเค้นนะปื้ม คาเค้นมันต้องมังกี้ ดีว่ะ เล่นมังกี้ดีไลแม่งเจ้าชนะถุย มาเองหาย แซนด์วิชว่ะ เล่นอะไรดีวะ มังกี้แม่ง กูไม่เล่นกลาง เล่นร่างไก่ครับร่างเป็ดร่างไก่อะไรกันไม่รู้เนี่ย
Let's get it on.
อวตารไม่เล่นด้วย โอ้ยกอบเงินสองคนว่ะ
แล้วมันเอามาดึงแข่งกับกูเหรอ
แม่งเอามาดึงแข่งแล้วแม่งแบบแม่งอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีด้วยสีเหลืองเนี่ย
Arachna.
โอ้โหทีมเขาแม่งแบบเทพทูมาเองอะ
Solstice.
มึงดูทีมกู
Drunken Master.
อวตารแบบ
เลือกอวตารไม่ทัน
อวตารสามร้อยสามสิบเงิน
<laughs>
อวตารหายาก
ก็เปรี้ยว
มึงดูของมันดิสี่ร้อยห้าสิบทองขึ้น
I am the great Mallet of New World.
ไปบนบนบนปื้มไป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  เดี๋ยวปื้ม เออเดี๋ยวแซมมันแย่ง
A short journey.
ไปแรกมันกี้ไม่กินกลางด้วย
On my way.
รักหน้าเมียรักหน้าอยู่ตัวสำคัญ นี่ไงธรรมดาเนี่ยแซมยิงกลางดีละ
อารักหน้ากลางครับ เดี๋ยวไปล่างกับน้อง
นี่ เอ็งดึงมาเดี๋ยวเรากระโดด สองสเต็ปโลก อือหือ
ไม่รู้นะเว้ยบอสถ้าเล่น Prisoner ถ้าเล่นเล่นเล่นสามทางเนี่ยมันจะดึงได้ดึงได้เว้ย
อืม
ถ้าเล่นทางเดียวเนี่ยแม่งดึงไม่โดนไอ้ยังไงก็ดึงไม่โดน
นานเดียวไม่เคยโดน <laughs> เออแม่งมันเห็นเว้ย
ถ้าเป็นเดโวก็อีกเรื่องหนึ่งเอเดโวมันจะดึงได้อยู่เว้ย
มันเป็นแบบมันเป็นทางเดียวแล้วมันมอง
ถ้าเล่นสามทางอ่ะอันนี้ดึงได้อยู่
เออ
อันนี้ดึงได้แล้ว
คือแม่งยืนกันอยู่ตัวสองตัวแม่งเสียงยิงเออ
ก็ไปเล่นมิดวอลนะ
คือมันยืนอยู่ตัวเดียวแม่งยังยิงโดนอ่ะ
เล่นมิดวอลนะ Prisoner
ไอ้พวกแม่งยืนห้าตัวแม่งยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ยแล้วก็เล่นเลย แซนเล่นไงวะไอ้เหี้ยเล่นสกอบเงินเลยเล่นไงวะวะ ไอ้เหี้ยนี่มันก็แกงพะแนงเลยนะ
แซนแซน แซนเล่นแซนเล่นยังไงวะ
กดคลิกขวาเดิน
กดตัว W เดิน
ตัว W เดิมแม่งเล่นเป็น เอฟ พี เอส เลย
ซ้ายขวาหน้าหลังหันมาเอา
The conqueror of the pond.
เจอศัตรูก็ยิงนะโอเค
อ้าวทีมเขาเจ้าหลุดอ้าวทีมเฮาหลุด
เออเบิร์นเบิร์น
สงสัยมันเป็นรีเน็ต มังกี้มา damage นิดเดียวเองแล้วทำไมแซมมาเดินตามไงฮัลโหล มา เฮ้ยเฮ้ยเสียง เมื่อกี้ เสียงเสียงเสียงมา
ผมเอาตัวพี่ผมมาเล่นนะครับผม
ถามเหรอ
เอาตัวพี่ผมมาเล่นนะครับ
ตัวผมแค่พันสองเอง
มันสองเอง
เออใครใครใครพูด
มึงตั๋วนี่ไงแซน
เอาอูมิเนะก็มา
โอ้เสียงบ้านเนี่ยก็เหิมไอ้เสียงไอ้นี่ก็เหิมแล้วไอ้เปิ้มเนี่ยพิซเนอร์เนี่ย
Let's get it on! Right away.
ไม่ด้วย
น้ำตาน้อง
มามันอ่ะ
ไอ้พวกนี้ถ้าจะเหลอว่ะบอส
เออ
มันมันมันให้เกียรติเว้ยมันให้เกียรติเว้ยขอบคุณมันเนี่ย
เออมันให้เกียรติทีมเว้ยทำไม
ขนาดพวกเรายังไม่มีน้ำใจเลย
เออ เงียน
Right away.
เงียนเงียนคืออะไร
เบย บัชชาลิตมาแต่ไกล
A short journey.
ร่างของเธอปนเปื้อชา
With great haste.
ด้วยดวงใจ และเสียงระบ
A short journey.
โหแล้วแม่งตัวแม่งเอามาอย่างนี้เลย
โอ้โห นี่อะไรดอกฮะนี่อะไรดอก
Wait, wait.
ฮะฮะ
Right
เออใครจะแม่นนะ
เออแม่นพอๆกัน
เฮ้ยใจเย็นโอ้ใจเย็น
Time to see the stars.
เนี่ยเห็นไหมบอสดึงมาเงี้ย
เออแป๊บเดียวก็โดน
ดึงได้ด้วย
With great haste.
อัตราการแม่นมันบอกไหมเท่าไหร่ร้อยหนึ่งเหรอ
ขอกัดต้นไม้อันหนึ่ง
โอ้ทุเรศมากเดี๋ยวกินกัน
ขอกัดต้นไม้อันหนึ่ง
อืม
On my way.
โอ้โหแป๊บเดียวแม่ง แบ่งกันกินละ
With great haste.
โอ้
อาหารฉุกเฉินเว้ยต้องเข้าใจ
อาหารฉุกเฉินแม่งมาไปขอมาทีมันดิ
เป็นนวลนางในอา เป็นนางงา
เดบูแม่งเต็มดึงแล้ว
ตู้กระจก น้ำตาโต โอ้ เธอล่มเหลว
On my way.
รอขวดทีเดียวเลย
ใครจะรู้ใคร
A short journey.
ใครจะเป็น
On my way.
อื้อหือ
For my immortality.
หื อ
A short
เราไม่เคยเกรงกลัวแบบเดบู
I will not be
เสียงอะไร
easily done.
เสียงคนดึงอย่างเทพ
Time to see the stars.
ไอคลิปดันเหนือไอคลิปมานี่เหรอ
สวนเนื้อนั่น
พี่จะทำ
On my way.
โอ้โหดูคลิปยิงไกลมันสามตัวเลย
เอ๊ะขนมนุ่น
Time to see the stars.
ขอถอนใจ
Right away.
บอส
เดี๋ยวใจเย็นดิ
อืม
I am the great mountain of
ไปปื้มถอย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 เดี๋ยวเราบังให้
Easily done.
นั่นแหละนั่นแหละไปไปไป <laughs> ตลาด
A short journey.
เดี๋ยวมาแป๊บนึงบอสพอดเกมรอด้วย
อ้าว
Right away. Time to see the stars.
หยุดหน่อยหยุดหน่อย เพื่อนผมจะไป
A short.
ไปไหน
ไหนก็ไม่รู้ เข้าห้องน้ำเหรอไม่รู้
On my way. Easily done.
โอ้ โอ้โหเรียบร้อย
Right away.
หยุดให้หน่อยเฮ้ยเพื่อนหลุด
Behold the conqueror of the pond. On my way. With great haste. Chi for my immortality. Right away. Easily done. Time to see the stars. A short journey. Time to see the stars.
อาบสองแก้ม
ศัตรูหายไป
ตานมแด
I will not be stopped.
นั่นไงนั่นไงเตรียมดึงละ
ง ผ่านมา
ดีนะ เมื่อกี้ตายเพราะเดโว
นาฬิกา
Time to see the stars.
บอกเวลา
ไม่ได้รอบสองหรอก
จะเตือนว่า
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ระวัง
ถึง
Done.
ดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาเลย
เวลานอน
เพิ่มดึงมาเลย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเออ
ใช่เหรอ
ระวัง
You will feel a thousand years of pain.
มันดึงเราตรงนั้นแหละตอนแรกอะ
ใช่เหรอ
เออลองดึงเถอะนะ
A short journey.
ดึง เออมันเข้า
เอออย่างเต้เข้ามาในป้อมนะ
เดเดบูมันอยู่ตรงเนี้ย
ระวัง
Right away. I will not be stopped.
เพื่อนเชื่อเรา น่ะ
Great haste.
บอกแล้ว
I am
มึงแม่นเหรอฮะมึงแม่นเหรอ
แม่นเหรอเมื่อกี้ดึงเราตายดิ
แม่นเหรอ
On my way.
ร้องหูกี่ปีเปิดสายตายหูวะ
แม่นเหรออย่ามาแม่นกับโป๊ะโป๊ะ
A short journey.
เออ
นี่เขาแม่นมาก
Easily done.
แหมต้อง
เรื่องดึงไม่ต้องพูดถึง
เออ เรื่องเห็นแล้วไว้ใจเราเพราะเราวอดไว้
Right away.
<laughs>
Short journey.
พอโดนมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้
Easily done.
ค่อยเป็นคน ดูพาดูลาถ้า
You will feel a thousand years of pain.
การงานค่อยทำงาม
โอ้โห
Time to see the stars.
ผัดกันดึงเลยเมื่อกี้
ค่อยลองใส่
เห็นไหมเดโวมันรอดึงแต่ตรงนั้นแหละเองก็ดึงตรงนั้นเรื่อยๆแล้วกัน
หูขึ้นมา
You will feel a thousand years of pain.
โอ้โหเอาดีมา เอาดีมาเอาดีมาดิเอาดีมา
อะไรเพื่อนเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อน
เอาดีมา
เมื่อกี้ดึง
โอ้โห พากันดึงดูดเอาดีมา
ลองโซ่นะ
แม่เหล็กมันดีเมื่อกี้
ล็อก อาดลาดเด้อทั้งตัวเลย
ยังมันนะ ขาบลาบตาตาปลาบเลย
damage กูเยอะกว่า
ไอ้ damage มันเยอะกว่าไหมเหรอวะเดโว
For my immortality.
เดโว
damage Prisoner มันเยอะกว่าไอ้บอสเขา up สามแล้ว
อ๋อ
อ๋อเหรอมันเวลอะไรวะ
ตายเอาละ
อ๋อมันเวลห้านี่เองเองก็เวลห้านี่หว่า
เต้ดีเลย
I will not be stopped.
เออ
Easily done.
Easily done.
ดีว่าละ
Right away.
เว้ย
เดโวหายไปเดโวหายไปไหนบ่รู้
เดโวหายไป
มาก็ไม่ขอแหกได้หรอ ตัวมีกินเหล้าอยู่
เดโวเสียเด้
มาขอแหก อ่า
โอ้บัก
เนี่ยอันเดียว ลูกห้ามไหม เลี้ยงกูกะ
โอ้โหบักกระดึงครับจังหวะนี้
ถ้าดึงยาวกว่านี้น่าโดนแน่ๆบอกเลย
กินต้ม
แรงดึงดูดมันดีจังหวะนี้
วัน
A short journey.
เฮ้ยปื้มอยากได้รูนอ่ะ ปื้มมีรูนไหม
ยายายาหาเมซี่นะ
โอ้มีรูนด้วยโอ้โหแล้วแม่งเก็บไปแล้ว
With great haste.
มันลวกหรอปะ
You will feel a thousand years of pain.
ปื้ม ตุ๋ยมัน
มีโซ่มีโซ่หมดนะ
โอ้โห ไปติ่งแมว
โอ้โห จบเลยทีนี้สัตว์
เอา อะไรของมันวะ
เวอร์เวอร์เหี้ยเวอร์
เอ
เสีย
อพอๆกันเมื่อกี้โอ๊ยปั๊บเป็นมาจากไหน
สองระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วบอสกูไปแล้ว
โอ้ยเสื้อโอ้โห อะไรวะ งงตายเฉย กลางมันเสียตอนไหนวะ โคตรแรงเลย แซมแม่งเดือดแฟตแล้ว
ขอได้ป่ะน้องมอ่ะ
จวงหนึ่งทีกดสแมักดาวไม่รู้ว่ากดไหม
ต่อยตายแล้ว
มาทางนี้หน่อย
เออ
Born from an egg.
เพิ่มจัดการ
A short journey.
แคมแบทเคลียร์มา
Great haste.
ไอ้มันบินวอล์กว่ะเพิ่ม เจ้าแต่บินวอล์กเว้ย
Right away. Time to see the stars.
เฮ้ยเพิ่มมันดึงแล้วแล้ว มันกวน
เอ้าฉัน cancel ไม่ได้
Right away.
พี่ cancel ช้าไป เอาบอสตายตาย
ตายดิเดี๋ยว เราใช้โอกาสในการใช้มานานแล้วกดกด
On my way.
จะได้คุ้ม นั่งไงเหลืองๆมาแล้วนะปื้มเต็มดึงเลย แต่มาละอันไง
ศัตรูหายไป
ติดติด
บอสอีคิวต้องมาบอส
เอ้ยแกที่
ไม่เราตายเอง
มัน สี่ห้าเอา
พวกเราตายคู่เนี่ย
กล้าเนาะ ผมได้
โอ
เข้าไปไหนมาหูอะนะ
้ ปื้มอีกทีนึง อีกทีนึงไอ้ปื้ม
อย่าอย่าอย่า
เออ
ผมอยากจะนั่น
ปื้มปื้ม
ไปบอสเดโวมาบอสเดโวมาไปเร็วๆ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
อีอีโยเฮด
ดีฟิวดีฟิว
เดอะแฟต
เดี๋ยวแปดแล้วช่วงนี้กูไปแล้ว
กูไปแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูซาวหนี้แล้ว
นั่นไงล่ะโอ้โหดูแม่งมาแล้วนะ
โอ้แม่งแม่งไงแม่งวอด <laughs> แม่งวอดเลยปื้ม
แม่งบอดติดแล้วเฮีย
กูเข็ดแล้ว
เสร็จแล้วไม่ชุกดึงวืด
โอ้โหปะเป็ดเวลแปดมึงดูรักหน้าเวลสิบ
แม่จะดึงกูแดกเหรอขอโทษครับกูแดกมึงก่อนไปดิ
รักหน้าคิวอย่างโอคิวแล้วเนี่ย
นี่คือสามวิเป็นติครับผม
บอสขอหวานแดงอันหนึ่ง
หวานแดงใช่ไหมจัดไปเอาไป
มาเฟสมาเฟสมาถอยถอยถอยต้อง
ขอหวานแดงอันหนึ่ง
ไปแล้วไง
มันงอกมาแล้ว
เดี๋ยวเราหวาดส้มเองไอ้หวาดเดี๋ยวเราหวาดฟ้าเอง
ไปบนต่อไปบน ไปซื้อแล้วซื้อมาครบเลย
บนบวกได้หกวิครับ สามตัวเนี่ยล่างเนี่ย
มาเรามาบอกกันสองกันมาเผื่อมันแก้ทางอันหนึ่ง
สองยาดีกว่า
แบะ
อันตีเสียกลางได้ป่ะเนี่ย
โจมตี
เดี๋ยวผมลงช่วยครับ
เฮ้ยบอร์ดฟ้ามันอยู่ไหนวะเดี๋ยวจะหาบอร์ดฟ้ามันก่อน
ไม่ทันแล้วมั้ง
บอร์ดฟ้ามันบอร์ดไม่ในป่าหรือเปล่า
วางตรงไหนดีวะบอส
ศัตรูหายไป
เรามาแหลมๆว่ะ
บอร์ดข้างหน้าเลย
ตรงนี้แล้วกัน
ตรงนี้เลยนี่
ระวัง
เผื่อมันอันติหนีเฟดอะ
On my way.
อันติเดโวมันเป็นเวทนะ
หายว่ะ
มันเข้าเวทแต่มันโดดทางกายภาพ
นี่นี่เหรอ เออ เรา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 
ออกนูดีกว่า น่าจะคุ้มค่า
On my way. She for my immortality.
ออกกระจกคงไม่เวิร์ก
Time to see the stars. Right away.
ปื้มดันอะไรมา
On my way.
เออ
บนหายหมดนะบนหายหมด
บนเสีย
ล่างนี่แหละ มันรอ
เดี๋ยววานให้
ต้อนรับผมอยู่
ตัวอะไรวาน
โจมตี
ปล่อยแมงมุมได้ปล่อยนะครับนู่นแล้วตีได้
โอ้ อืมตีบ้านหนึ่งที
มันไกลครับครับโอเค
เพิ่มดึงดิด
สองยับไปแล้วมา
ึงคลิป เตรียมยิง ไอ้บนมันไม่มานี่เลยวะ ดีนะที่อัพสามเต็ม เต็มยังวะเออเต็ม
เอาแตก
แตกแล้วครับแตกแล้ว
เออตา
จะเวลสิบหรือไม่ไม่เวลสิบหรอก
กลางตีเลยกลางตีเลย
ใครกลางอติ
ระวัง
ซื้อเบียร์นี่
A short journey.
โอ้ย double damage กลางเอาไหมฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยปื้ม
Right away.
คิดว่าปื้ม
ไหนมาช่วยล่างแล้ว
เฟี้ยวหรอตองเฮ้ย
เมื่อกี้เห็นแบบๆสีเขียวๆน่าจะเป็นปั๊บเป็ด
ขึ้นได้อ่ะ ดูดูดู
เฮ้ยปั๊บเป็ดมันอยู่บนนี่หว่าเมื่อกี้เห็นแบบๆ
มาเยอะเลยอ่ะต้อนรับแขกอ่ะเอาหน่อยดิ
เฮ้ยปื้มมันมาแล้ว
เดี๋ยวผมอันติมาแล้วกันโอเค เดี๋ยวไปดันบนต่ออีกนิดนึง
ไอ้กูไปกูตายแน่เลย
On my way.
ปื้มอยู่ไหนวะพี่เมย์อันตีได้ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
A short journey.
ไหนอันตีเลย
อ้าวกูโดนดูดอ้าว
สวย
เด็กๆไปน้อง
แซมแม่งเอาตัวปลอมฆ่าตายด้วยเลย
Right away. Easily done.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซโซมึงมึงมึงเกิดบ่อแล้ว
A short journey.
ไอ้ถิ่นไร้สัตว์ถิ่นไร้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นเหยื่อจงเป็นน่าจะเป็นไอเจน
A short journey.
น่าจะมาเล่นมังกี้น่ารักตุ้ยนุ้ย
Right away.
ตัวปลอมไป รอด
You will feel a thousand years of pain.
มึงตายแน่มึงตายแน่มึงโดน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 แน่สัตว์ไปไหนมึงไปไหน
Journey.
ไปไหนไปไหน
On my way.
อะไรเอ้ยเออเออเดี๋ยว
Behold the conqueror.
สัตว์เอ้ย
ทิวกูโซเรดี้ไปล่าข้าเจ้ามานี่หว่ามันก็เลยฆ่าได้
ก็มักกี้ตัวจริงนี่สัตว์
Easily done.
ตัวปลอมใครจะเอาตัวจริงเข้าไปเลยเมื่อกี้ตัวนะ
On my way. Right away.
โอ้พูดซะแบบ
You will feel a thousand years of pain.
กูระดับ ชาติยังมา
Time to see the stars. On my way. You will feel a thousand years of pain.
ออกนูกัน
Easily done.
ล้างให้ไปออได้ป่ะ
I will not be stopped.
เดี๋ยวล้างให้
ไปปื้มไปไหนอะ
Right away.
มันยาวอะไรหรอ
ปื้มอยู่ไหนอะ
On my way.
ปื้ม
ยังไงดียังไงยังไงดี
ดึงอ่ะดึงสองได้
ปื้มมันดึงแล้วตีเลยไหม
ดึงสองได้
ดึงแล้วตีเลยเอออันตีเลย
ยี่สิบสี่วิแล้ว
แม่งมาหมด
เอาบอสไม่คอมโบล่ะ
เราคอมโบไปแล้ว
Three's a crowd, dude. Sweet cutback.
ไล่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 
Four wipeouts in a row.
Not escape this time.
They're getting ass. Catching some serious air, brah.
เอ้า
สวยสวย
เฮ้ยมาห้าตายห้าอะไรวะ
โอ้โคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยมาห้าตายห้าอะไรนี่หว่าเมื่อกี้
ตายห้า ตายห้าโอ้โคตรสวยอ่ะ
เออตายห้าเลยนี่หว่าคิดว่าแม่งมาไม่หมดเลย เราได้ฆ่าตัวหนึ่งเมื่อกี้
เดวโวมันรอดึงกูไอ้บอสเพื่ออะไรวะ
อืม เมื่อกี้เรามันทำไมเราคอมโบไม่ได้วะตอนแรก แหลกหรือเปล่าหรือว่าไง ช่างมันนะ
โอ้ถ้าบอสไม่ combo นี่เมื่อกี้เราตายแล้วเนี่ย
เออเละแล้วเมื่อกี้ มีเมื่อกี้ทั้งทีมันก็ต้องคอมโบนั่นแหละไม่ใช่แม่งมาเป็น carry ตีปุบปับปุบปับเลย rune ไหนเกิดวะน่าจะเป็น rune บน สมมติฐานเนาะ ปื้มต้องออก blink เว้ย ปื้มน่าปื้มต้องออก blink ดีที่สุดโอ้ย โอ้
Not escape this time.
combo เลยบอส combo เลย
Dude, this is getting brutal.
เออยังฆ่าได้อยู่แล้วเออ ขอโทษ อะไรโซ
Who's the boss around here?
ไอ้ปื้มมาโซดิมันอยู่ตรงเนี้ย นี่นี่นี่ปื้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปื้มโซมาวิ่งวิ่งมามันได้เลย
กำลังไปกำลังไป
You will feel a thousand years of
บอสไล่ไล่ไล่
I am
ของใครก็ได้ดีกว่า
เอ้าเรียกกูทำไมบอส
ใครก็ได้โอ้
เอาคนเลย
อะไรวะ อะไรวะจบง่ายๆเลยอะไรวะ
อะไรวะ นี่แม่เราบอกแล้ว Prisoner แม่นกว่า
มีอย่างนี้ มีอย่างนี้ด้วย